สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โรมเผย ครึ่งปีตีแผ่ ตั๋วช้างไร้ความเปลี่ยนแปลง กังขาผลผลิตตำรวจเหี้ยมโหดผิดมนุษย์ นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ประเด็นที่สั่นสะเทือนสังคมไทยที่สุดประเด็นหนึ่งณเวลานี้ คือการกระทำของตำรวจต่อประชาชน ทั้งผู้ชุมนุมที่ถูกทำร้ายจากการสลายการชุมนุม จนเกิดเป็นวิกฤตศรัทธาต่อวงการตำรวจอย่างหนัก และนี่ยังผ่านไปเพียงครึ่งปี ที่ได้ทำการอภิปรายกรณี #ตั๋วช้าง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่ผ่านมา เพื่อชี้ให้เห็นว่าในวงการตำรวจมีการใช้เส้นสาย ระบบตั๋ว และสร้างเครือข่ายที่ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ ด้วยเครื่องแบบของคนดีผู้ใกล้ชิด ผลที่ตามมาหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจคือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีการพยายามชี้แจงต่อสังคม แก้ไขปัญหาระบบตั๋ว หรือจัดการอะไรทั้งสิ้น ทำราวกับว่าสิ่งที่ประชาชนรู้กันทั่วไปแล้วนี้ ไม่อยู่ในสารระบบความคิด หรือสนใจของตำรวจที่เส้นใหญ่ จนไม่มีใครกล้าที่จะไปตรวจสอบอะไรต่อนายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า จนเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร จังหวัดนครสวรรค์ ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำการรีดไถและซ้อมผู้ต้องหาที่จับกุมได้ จนเสียชีวิต หลังจากมีความพยายามไถเงิน 2 ล้านบาท ใช้ถุงคลุมศีรษะจนผู้ต้องหาขาดใจตาย แล้วไปพยายามปิดปากครอบครัวผู้เสียชีวิต สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภ.ให้ลบวิดีโอกล้องวงจรปิด แล้วมาอ้างต่อสาธารณะว่าผู้ต้องหาเสพยาเกินขนาด จนสุดท้ายผมก็ได้เห็นคลิปวิดีโอ 2 ชิ้น ที่เป็นเหตุการณ์ชัดเจนว่าผู้กำกับคนดี ที่อ้างตัวว่าสนิทสนมกับพลตำรวจโทต่อเต่า ผู้กว้างขวางแห่งวงการตำรวจที่ผมเอ่ยถึงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา มีพฤติกรรมโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ ซ้อมฆ่าคน และอำพรางคดีหน้าตาเฉย ราวกับว่าชีวิตคนเป็นผักปลา นี่หรือครับคนดี นี่หรือครับคนที่จบหลักสูตรประจำ นี่หรือครับผลผลิตของระบบที่ผมเคยพูดถึงไป การเป็นตำรวจนี่มันยิ่งใหญ่กันขนาดนี้เลยหรือ สุดท้ายแล้วคนพวกนี้นี่แหละครับ ที่เอามาอ้างเป็นเครื่องมือในการใช้ประโยชน์ของตนเอง โดยไม่เคยสนใจว่าประชาชนจะต้องเจออะไรบ้าง สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจคนนี้ครับ ก็แค่ถูกสั่งย้ายจากผลของการฆ่าคนตาย และพยายามอำพรางคดี น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ การเป็นตำรวจที่มีเส้นสายในระบบเครือข่ายอะไรแบบนี้ได้ จะทำอะไรก็คงสะดวกสบายไปหมดจริงๆ นายรังสิมันต์ยังระบุอีกว่า วงการตำรวจเองก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้ รวมไปถึงหัวเรือใหญ่ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรที่นั่งหัวโต๊ะ ที่จะจริงจังแค่ไหนกับการดำเนินการต่อกรณีที่เกิดขึ้น มิฉะนั้นการปล่อยให้ตำรวจอ้างตัวทำอะไรไปเรื่อยๆแบบนี้ สุดท้ายคงไม่พ้นการพากันพังทั้งหมดทั้งโครงสร้างแน่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ